นี่
ขวดสดๆเลยนี่
อืมสดสดครับเบะออกมาจากท้องแล้วบ่
แม่นครับ
เอาลูกมันยัดให้ก่อน <laughs>
บ่ ใบมะกรูด
แบบกูซะก่อนน้ำพ่อบ่น้องเป็ด
พ่อครับ
พ่อเนาะ
เติมเอา
เอาครับนี่อ่าครับลกหนึ่ง ก็คือน่องหนึ่งนั่นแหละ นี่ครับ
ว่า ทา
รออีก แป๊บหนึ่งงั้นบ่น้องเป็ด
แม่นครับ
นี่พร้อมสำหรับการซอยแล้ว
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเพราะว่าเวลาเฮาซอยนี่เฮาซอยเสร็จเฮาก็ต้องไปไปต้มอีกรอบนึง
แม่นครับ
แม่นครับจัดไป ยกครับ
อ้าว
เออ
แซลมอนแปดสิบบาทเหมือนกัน
เอา โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้ย
ยังนี่ ขามันหักบ่นี่
บ่ขาบ่หักหรอกแต่ว่ามัน
ขาผมน่ะหักแล้วนี่วะ
บ่ พื้นที่มันเอียงพื้นที่มันเอียงครับ
อยากเลย
โอ้ย เอาดีๆเอาดี
โอ้ยอยาก โอ้ขั้นหน่อยนี่
ขั้น เล่น
อืม
โอ้นี่แหละครับ
หันไหม
หั่นหั่นหั่น ไอ้มีดถึงหยังเนี่ย
ไม่ผิดขางบ่
บ่นะ คมสุดเลยเดี๋ยวนี้ ในไอ้ในในเฮือนเนี่ย คมสุดลองมึงหน่อยๆดิเอ้ยหน่อยก็คมอยู่แล้ว
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
ลองมึงลองมึงครับ ตอนนี้เฮาก็สิซอยครับ ซอยเป็นชิ้นมักชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยจัดไป
ครับ ขาเบิ้ง
นี่มีดบ่เข้าพี่น้องก็มีรถแล่นมาเด้อครับเด้อ อ่ะซอยไปซอยไป
ซอยไปเรื่อยๆเลย
เออซอยไปอือหือมีดเข้าบ่เอาเอาไหมบ่
ว่ากิน กินไม่ได้หรอกเหนียว
เอ้ยไม่เหนียวหรอก
ต้องต้มอีกต้มนานๆน่ะ
ข้าวเหรอข้าวเดียวเหมือน แซ่บบ่บ่มีหยังเลยสิแซ่บเกินนี่ว่าจะปรุงแซ่บซอยแล้วครับบาดนี้ มักตอนใหญ่ตอนน้อยก็จัดไปเลย
จัด
ตาม คนกินล่ะครับตามใจคนกิน นี่ก็คือน่องงัวครับพี่น้องน่องงัว งัวน้ำลายแตก น่าสิมีน้ำจิ้มแจ่วจิ้มจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เนาะ
อืม
แบบกินแบบบ่ต้องจิ้มนะครับพี่น้อง มันก็กินเนื้องัวเฮานี่แหละ
แม่นบ่ งัวน้อยงัวใหญ่บัดนี้
มันน้อย
งัวน้อยบ่
<laughs> แต่ว่าเหนียวนะครับคือว่าตอนนี้เฮาต้มให้มันจักหน่อย บัดนี้เฮาสิไปปรุงอีก ตอนนี้เฮากำลังซอย
ครับ
ตอนนี้ผมก็เฮ็ดแจ่วมาให้เรียบร้อยพี่น้อง ลองชิมกันบ่ เป็นการเรียกน้ำย่อย เอาชิมก่อนเนาะ นี่ครับ รกวัวหรือว่าน่องงัว เฮ็ดเอ่อแจ่วเปรี้ยวลองลองก่อนลองก่อนลองก่อน อื้อหือ กินฮอตก้อยได้วะ เนาะ
อืม
รสชาติเดียวกับจุเนาะ
แม่นครับ
อืม อืม
จังไงจะรับ
อืม
โอ้
ซอยซอยเดี๋ยวเงี้ยข้ามก่อนแซ่บวะโอ้เห็นแนวนี้ก็แซ่บกันเนาะอืม
อืม
อืม เดี๋ยวไปบึงตอนต้มแซ่บกันเลย ตอนนี้ก็น้ำเดือดพร้อม
พร้อมครับ
อันดับแรกก็ใส่เข้าไปโลดเครื่องหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใส่ ใส่ไปเลย
จวด เยี่ยม เยี่ยม
เกลือ
เกลือ
ของหวานครับอันนี้ของหวาน
ของหวานเอาอีกแล
เอ้้ย
ว
ใส่หลายเสียบหลาย
ใส่หลายสับหลาย
ครับ
เกลือได้ครับผมเข้ม
ขันเข้มตัดสม
เอียง ตัดส้มเอาบักขามเพื่อความ
จัดไป
เปรี้ยว ขั้นตอนต่อไปเขาใส่ยังครับ
เนี่ยครับน้องเมียครับ
ไอ้
อิหยังครับดิ
เฮ้ยบ่ได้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 
อิหยังล่ะ
น้องงัว
น้องงัวครับน้องงัวน้องงัวครับ
เอาจัดไปครับพี่น้อง
ใส่ไปเลย
นี่โอ้
ว้า น้องเมียว่าใดเนาะ
น้องเมียบ่ได้ครับน้องเมียบ่ได้ รักษาไว้อย่างนี้น้องเมีย ไว้เบื้องเรียนนะ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง
ยังไงครับ
เฮ็ดได้ไงวะนี่
บุ้งครับ
ปรุงไอ้ชาสุดยอด
น้ำปลา
น้ำ
ก็ต้องตวง
โอ้บ่ต้องตวงกะด้วยสายตา
งานผงนัว
ผงนัว
ใส่หลายเสียบหลาย
ใส่ได้ใส่หลาย ใส่หน่อย
เสียบหน่อย
โอ้ my god
โอ้ จะนี่ก็ หน่อยได้ดิ ผง
พริกผง
จักหน่อย
จักน้อยโอ้โหนี่ก็คือต้มแซ่บนะครับพี่น้อง เหงื่อแตกพี่น้องมันฮ้อนไม่อย่างดอก
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
บักนาวต้องยกสูงๆนะครับ
ครับ
ขั้นต่ำมันสิขม
โอ้ขันตามมันสิขมเขาต้องยกให้มันผ่านอากาศ
ครับ ครับ แมนครับ
สุดยอด
นี่คือ
โอ้โห
แล้วผู้ใดสิไปเก็บเนี่ย
ครับ เป็นไงครับมันแซ่บหรือไป
เสียบแล้วครับ
ซิมมึงจีล่ะ
บัวครับ ผมให้เจ้าซิมเลย
มั่นใจขนาดนั้น
คอยเฮ็ดกับมือ
เสียหน้าเสียตาเพิ่นได้พี่น้อง
มาทาเบิง
มันสิเสียหน้าเพิ่นได้
ทาเบิงเลยครับ
ให้แก้โตอีก
แซ่บ ซิมเบิง
บ้า
คันบ่แซ่บนะบ่แม่นเซฟเป็ด
เอาละพี่น้อง
แก้ว
ผมเสียให้เบิ่ง แซ่บบ่แซ่บผมบอกตรงๆเลยเลยครับ บ่แซ่บบอกบ่แซ่บนะ
แม่น
แซ่บบอกแซ่บนะ
ครับ กระทะทองแดง
มาจากเชฟกระทะทองแดง
เป็นจังไดครับ น่าเศร้าเลย เป็นจังไดนี่
ป้า
เป็นจังไดพี่น้อง
มัน อุ้ยรสชาติอีสานนี่ดิพี่น้อง
แม่น
อีสานแท้ๆเลยพี่น้อง
อีสานใต้พร้อมแล้ว
ปรุงปรุงพี่น้องผมอยากกินแห้งมีหยังอีกครับพี่น้องตอนนี้มีหยังใส่กับเฝ้าใส่เร็วๆหิวข้าวแห้งมานี่โอ้ย
ใส่
โอ้โห โอ้ย
ใส่
เรียบร้อยครับสำหรับมื้อนี้สำหรับเมนูต้มแซ่บ
น้องเมีย
ยังไม่กลัวอีกเลย มื้อนี้ครับมีนี่ครับมือกลองของผมนะครับเนี่ยอ่าน้องในมือกลองของผมครับมื้อนี้สิมาซอยกินนำกันอิหยังแก้วขาวๆนี่ครับน้ำเปล่า
ครับ แนวจวด
สไปซ์
ไอ้วิสกี้
โอ้จวดจวด
ว่าผิดบ่วะวิสกี้ <laughs> วิสกี้วิสกี้วิสกี้
ไอ้ วิสไววิสกี้
ไววิสกี้
เออไววิสกี้อ่ะมาโซโล่เบิ่งซิมเบิ่งครับ
เป็นจังได๋
ผู้ใดสิจัดก่อนนี่นี่ให้มือกล่องก่อนมือกล่องมาท่านได้ซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บอีหลีบ่เว้าจริงๆเว้าตรงๆอืม
แข่งกันนับ
อย่างนั้นจะนับ
อื้อหื
อืม
อ
ฮะ
กินรสพี่น้องนะจัดไปจัดไป
แซ่บอีหลีบ่นี่
ผมชิมแล้วแซ่บเดี๋ยวอันขาวๆนี่เฮามากินตอนไหน
บ่คำน้อยมันจังไดบุคำใหญ่ๆเลย
เนาะทำใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ ปลา มันต้องตัวนี้บ่
มันฮ้อน อืม จังอันจะนับ
คนอีสานเวลาเขากินเนื้อเป็นหยังเขาต้องกินต้นซอย
คือว่า
มันเฮ็ดให้แซ่บขึ้นบ่คือจั่งใด
มัน มันมันมันส่งแขวไหม
มันสมแขวมันต้องนี่ตัดไปเลยแม่นบ่
แบบ มันเปรี้ยวปากเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
เกี่ยวปาก จวดไปเบิ่มันสิ
อืม
กินบัดนี้กินข้าวแซ่บเลยผมยอมรับว่ากินนี่กินข้าวแซ่บเนาะ
แม่นครับ
เว้าอีหลีนะครับเว้าตามความจริงในกะ
กินแค่พอประมาณเนาะ
อืมกินพอประมาณคือว่าบ้านนอกของนาเฮานี่กินเหล้ากินนี่ให้เป็นยานะครับนะอย่าไปกินแห้งกินหลายกินมากมันก็สิเป็นโทษ เพิ่นเพิ่นกินให้เป็นยากินข้าวแซ่บเด้บ่แม่นธรรมดาจัดไปพี่น้องเอาจังนี้
บ่บ่เดี๋ยวคันกินก็มีมารยาทจักหน่อยคือว่า
อืม เอากินจังได๋ครับ โอ้โห
เด็กนั่งกินตัวเนี่ย
จวด กินไปพี่น้อง